สวัสดีครับ ผมนาย supat prikbenja ผู้จัดทำรายการเดินหน้านำสิ่งที่ดีๆของอดีตชาวดินสงขลาเพื่อนำมาออกสู่สังคม วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวดินสงขลาทุกคนทุกท่านที่มีความสุข ขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพมั่นคงแข็งแรง คิดสิ่งใดให้ได้สมใจปรารถนาทุกๆประการนะครับ ด้วยความรักด้วยความคิดถึงทุกๆคนทุกๆท่าน ถึงผ่านมาสิบกว่าปีแล้วผมยังจดจำในความดีของทุกคนทุกท่าน สิ่งใดที่พุ่งหลุกผมมีความร่วงเกินต่อพี่น้องชาวดินทุกคน ขอให้อโหสิกรรมให้กับผมด้วยนะครับ ด้วยความรัก และผูกพันตลอดไป
ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัยเก็บหยาดน้ำค้างกลางไพร มาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกาย อยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่าน ข้ามขอบราตรีที่ยาวนาน ให้เธอฝันดี เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็ ดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัย เก็บหยาดน้ำค้างกลางไพร มาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกายอยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่านข้ามขอบราตรีที่ยาวนาน ให้เธอฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น และนอนฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น อยู่ในวิมาน